สวัสดีครับกับ Subscriber ของ AlwaysAllAround นะครับ แล้วก็ ทาง Amway Creator ที่อาจจะกำลังตรวจคลิปนี้อยู่นะครับผมก็กลับมาที่สัปดาห์ที่ 4 กับโจทย์ของการบ้านนะครับ ก็เป็นรีวิวสินค้าเหมือนเดิมนะครับ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะรีวิวอะไรดีนะฮะก็พอดี ปะเหมาะว่า วันนี้เนี่ยมันมีพิธีกรรม ที่ปกติเราต้องทำกันเป็นประจำนะครับ ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ก็จะทำสักทีหนึ่งนะครับ ก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวเราก็ทำไอการรีวิวสินค้าตัวนี้เป็นการบ้านซะเลยเนาะ ก็พิธีกรรมดังว่าเนี่ยมันก็มีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ ก็พิธีกรรมดังว่านะครับ มันก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือ ตอนนี้นะครับในห้องผมนะฮะ ไม่มีน้ำจะกินนะครับ เพราะว่า น้ำในแท้งทั้งหมดที่กองไว้นะครับ ก็ได้หมดสิ้นได้เกลี้ยงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือใช้อีกนิดหน่อยนะฮะก็เลยคิดว่าเป็นวันดีที่เราจะได้ทำการกรองน้ำกันนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่ามันจะมี ถัง 20 ลิตรนะครับ 2 ถังนะครับ แล้วก็มีถัง 15 ลิตรนะครับ 1 2 3 ถังเนาะ แล้วก็มีเหยือกอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ 20 20 ก็คือเป็น 40 นะครับ แล้วก็ 15 3 45 ก็คือประมาณ 90 ลิตร ก็ตีซะ100 ลิตรก็ได้นะครับ รวมไอ พวก ขวดเล็กขวดน้อยพวกนี้ด้วยเนาะ ก็ ปกติแล้วแต่ละบ้าน เขามีวิธีจัดหาน้ำดื่มยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะพามาดูกันว่า วิธีจัดหาน้ำดื่มของบ้านผมห้องผมเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงกันนะครับ ก็ตอนนี้เราพาทุกท่านนะครับวาร์ปเข้ามาในห้องน้ำ ที่ผมใช้ในการอาบน้ำเป็นประจำนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ซิงค์ล้างมือที่ปกติผมใช้อยู่นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเวลาล้างมือก็เปิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ที่ติดอยู่กับหัวซิงค์ล้างมือเนี่ยนะครับ ก็คือหัวเบี่ยง ทิศทางเครื่องกรองน้ำของ Espring ตัวนี้นี่เองนะครับ ก็ ห้องผมเนี่ยทำน้ำดื่ม กินกันในห้องนอนเลยนะฮะก็เดี๋ยวตอนนี้เครื่องเนี่ยมันยังไม่ได้ set up นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ set up ให้ดูว่าหลังจากที่มัน set up เสร็จแล้วเนี่ยพร้อมจะผลิตน้ำดื่มให้เราดื่มในห้องเนี่ยนะครับ มันมีหน้าตาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเพื่อเป็นการตัดเวลานะครับ ผมจะ warp เลยนะครับ 1 2 3 ชวบนี่นะครับโอ้โหอย่างกับมายากลนะครับ ก็ การใช้เครื่องน้ำ Espring เนี่ยก็ง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถต่อเข้ากับหัวก๊อกที่ ได้รับมาตรฐานมอกนะครับ ได้เรียกว่าทุกรุ่นทุกขนาดเลยเนาะมีอุปกรณ์อะแดปเตอร์ทุกอย่างที่ทำให้มันสามารถ ต่อเข้าไปใช้งานได้นะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญการของนักธุรกิจที่ดูแลท่านอยู่แต่ละคนนะครับ แต่โดยหลักการแล้วนะครับ ก็น้ำที่ปกติที่เคยไหลอยู่ในตัว บ่อน้ำตัวซิงค์น้ำตัวนี้นะครับพอเวลาเรามีการบิดหัวเบี่ยงนะครับให้มันไหลเข้าไปทางเครื่องกรองน้ำ Espring นะครับ เนี่ยแล้วเราก็เปิดใช่ไหมครับนี่พอเปิดปุ๊บเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะมีลูกเหล็กอยู่ข้างในเพื่อดันให้น้ำเนี่ยมันไม่สามารถออกทางเดิมได้นะครับมันก็จะไหลเข้าไปในรู มันก็จะไหลเข้าไปในท่อส่งน้ำใหญ่นะครับเพื่อผ่านเข้าไปที่เครื่องกรองน้ำ นะครับพอมันผ่านเข้าไปที่เครื่องกรองน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยในนี้ก็จะมีไส้กรอง คาร์บอนนะครับที่จะกรองพวกสารพิษต่างๆเนี่ยออกไปจากน้ำแล้วก็มีหลอด UV นะครับที่จะทำการฆ่าเชื้อโรคเนาะที่อยู่ในน้ำนะครับเพราะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันเล็กกว่าสารประกอบในน้ำนะครับมันไม่สามารถถูกกรองโดยไส้กรองคาร์บอนได้เนาะ มันก็เลยมีหลอด UV เนี่ยอยู่ข้างในเพื่อให้แสง UV เนี่ยที่มีพลังเหมือนกับแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับในการฆ่าเชื้อที่อยู่ในน้ำนะครับเพราะฉะนั้นพอน้ำผ่านการกรองผ่านคาร์บอนแล้วก็ผ่านการ ฆ่าเชื้อด้วยหลอด UV ปุ๊บเนี่ยนะครับน้ำที่ออกมาเนี่ยก็จะมีคุณภาพเหมือนกับน้ำดื่มที่ บรรจุขวดขายตามท้องตลาดทั่วไปเลยก็คือมีคุณสมบัติของความใส ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็ไม่มีแบคทีเรียที่ไม่ดีที่จะเป็นอันตรายสุขภาพเนาะเพราะว่าสีกลิ่นแล้วก็พวกสารประกอบในน้ำเนี่ยถูกกำจัดไปที่ไส้กรองคาร์บอนแล้วนะครับในขณะที่ไวรัสแบคทีเรียที่ไส้กรองคาร์บอนไม่สามารถจัดการได้เนี่ยก็จะถูก แสง UV เนี่ยในการฆ่าให้ตายไปนะครับ ทีนี้พอมันออกมาปุ๊บเนี่ยน้ำก็จะอยู่ในแท้งน้ำ15 ลิตรตัวนี้นะครับ แล้วก็ เรื่องของคุณภาพน้ำเนี่ยเรามั่นใจได้แน่นอนนะครับเพราะว่าในตัวเครื่องน้ำ Espring ตัวนี้เนี่ยควบคุมการทำงานด้วย smart chip นะครับอยู่ข้างใน ทำให้ถ้าเกิดน้ำมีคุณภาพหรือว่ามี องค์ประกอบหรือว่ามีปัญหาที่ผิดแปลกไปนะครับเครื่องกรองน้ำเนี่ยจะมีเสียงร้องทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดก็ตามที่ระหว่างที่เรากรองน้ำเนี่ยเราเครื่องกรองน้ำไม่มีเสียงร้องอะไรเลยเนี่ย ก็มั่นใจได้ถึงคุณภาพของน้ำดื่มนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันทำงานอยู่ ไส้กรองที่เต็ม 100% เนี่ยนะครับจะสามารถใช้น้ำได้ 5,000 ลิตรเนาะ ตอนนี้ผมใช้ไปแล้ว2ขีดนะครับก็แปลว่า เหลือน้ำอยู่อีก 2,500 ลิตรให้ผมใช้นะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดผมจะให้ทุกคนเนี่ยรอดูจนกว่าน้ำจะเต็มเนี่ยมันก็น่าจะนานเกินไปนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาต ตัดภาพอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ไปดูตอนที่ทุกอย่างกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็ได้ปิดคลิปตัวนี้กันนะครับ เอาละครับกลับมา กับผมอีกทีนะครับ ก็หลังที่เรากรองน้ำกัน เรียบร้อยไปแล้วนะครับน้ำปริมาณประมาณขนาดนี้นะครับประมาณเกือบ100 ลิตรเนาะ100 ลิตรก็จะทำให้เราสามารถใช้กิน แบบใช้ดื่มนะครับชงกาแฟอะไรเงี้ยนะครับก็ประมาณสัก2อาทิตย์นะครับก่อนที่เราจะต้องกรองกันใหม่นะครับผมก็กำลังวางแผนจะซื้อไอตัวคอนเทนเนอร์เก็บน้ำนี่เพิ่มเหมือนกันนะครับแต่คงจะซื้อแบบเป็นแบบ20ลิตรเนาะเพราะว่าหนักกว่านั้นน่าจะยกไม่ขึ้นนะฮะทีนี้ช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับก็อยากจะเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องกรองน้ำนะครับว่าอย่างตอนน้ำท่วมปี54เนี่ยนะครับคือพื้นที่บริเวณบ้านผมเนี่ยมันกลายเป็นเกาะไปหมดเลยนะครับก็คือน้ำมันไม่ได้ท่วมเข้าบ้านแต่ว่ารอบๆเนี้ยมินิมาร์ทอะไรเนี่ยครับจมน้ำครึ่งหนึ่งหมดเลยนะครับ ก็ตอนนั้นเนี่ยบ้านผมเนี่ยใช้เครื่องกรองน้ำมาแล้วหลายปีนะครับก็เป็น10ปีเลยละมั้งก็เลยสามารถอยู่เฝ้าบ้านได้นะครับก็คืออยู่ในบ้านเลยแล้วก็มีข้าวสารอาหารแห้งนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วปัญหาของชีวิตมนุษย์นะครับมันก็มีแค่2อย่างก็คือ มันก็มีแค่3อย่างก็คืออากาศน้ำแล้วก็อาหารใช่ไหมครับอาหารเนี่ยมันเป็นอาหารแห้งเราสะสมได้อยู่แล้วอากาศก็ฟรีมีอยู่ในทุกที่มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ย คนรอบๆบ้านผมครับที่ไม่สามารถอยู่เฝ้าบ้านได้เนี่ยนะครับก็มีเหตุผลเดียวเลยก็คือไม่มีใครเข้ามาส่งน้ำนะครับแล้วก็น้ำตามมินิมาร์ทเนี่ยนะครับมันไม่มีรถมาส่งเนาะไอ้พวกน้ำขวดอะไรพวกนี้มันก็ไม่สามารถหาซื้อได้นะครับคนส่วนใหญ่ก็เลยต้องอพยพย้ายออกไปนะครับแล้วก็ทิ้งบ้านไว้ ก็ ผมคิดว่า หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าการซื้อน้ำกินเนี่ยมันก็สะดวกเหมือนกันนะครับแต่อย่างเช่น น้ำดื่มเนี่ยนะครับถ้าเกิดเอาแบบขวดดีๆสะอาดๆเชื่อใจได้เดี๋ยวเปิดฝาแล้วก็ดื่มได้เลยเนี่ยอย่างน้อยๆครึ่งลิตรก็น่าจะกินมูลค่าเงินของเราไปสักประมาณสัก10บาทได้นะครับ ทีนี้ น้ำที่เรากรองจากระบบประปาเนี่ยนะครับถ้าเกิดฆ่าเชื้อแล้วกรองสารปนเปื้อนแล้วเนี่ยมันก็มีคุณภาพไม่ต่างกับน้ำดื่มบรรจุขวดเหมือนกันนะครับก็คือใส ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีสารอื่นปลอมปนนะครับแล้วก็ไม่มีเชื้อโรคก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าการที่เรากรองมันออกมาจากน้ำประปาเนี่ยทำให้มันมีมูลค่าต่อลิตรนะครับต่อ1ลิตรนะครับก็คือประมาณไม่ถึง2บาทก็ผมตีให้เลยเป็น2บาทกันแล้วกันนะครับ ระหว่างครึ่งลิตร10บาท กับ1ลิตร2บาทผมคิดว่า พวกเราคงพอจะเข้าใจใช่ไหมครับว่าอะไรแพงอะไรถูกนะครับ ทำไมมันถึงราคาต่างกันขนาดนี้แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องของมูลค่าทางการตลาดต่างๆที่อยู่ในตัวน้ำขวดเหล่านั้นนะครับอย่างเช่นค่าแบรนด์ค่าโฆษณาค่ารถขนส่งค่าพนักงานขนส่งค่า manager ทำบัญชีค่าเก็บขวดคืนค่ารีไซเคิลทุกอย่างพวกนี้ใช่ไหมครับ มันไม่ได้อยู่ในส่วนของน้ำที่เรายกขึ้นมาดื่มก็จริงนะครับไอ้มูลค่าที่เราต้องการอ่ะมันมีแค่ตัวมูลค่าของน้ำที่เราจะดื่มเข้าไปในร่างกายเราจริงๆนั่นอ่ะคือมูลค่าของเงินที่เราจ่ายไปแต่ก่อนที่น้ำขวดนี้มันจะมาถึงเราได้เนี่ยแน่นอนมันต้องผ่านมูลค่าทางการตลาดมากมายนะครับเพราะว่าไม่มีคนขนไม่มีคนผลิตไม่มีคนบรรจุขวดไม่มีคนออกโฆษณาเราจะซื้อไหมครับ แน่นอนนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราสามารถผลิตน้ำดื่มเองได้ที่บ้านของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำอากาศอาหารเนี่ยมันเป็น3อย่างที่จำเป็นต่อชีวิตของเรา แต่วันนี้น้ำอากาศและอาหารของชีวิตมนุษย์นะครับ โดยเฉพาะชีวิตของคนไทยนะครับ กลับไม่มีความมั่นคงเลย เราต้องพึ่งพาคนอื่นตลอดเวลา อากาศเนี่ยก็ต้องดูว่าคนข้างนอกใช้รถเยอะไหม สารเคมีจากโรงงานต่างๆ มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ ถ้าพูดถึงอาหารเราก็ต้องมานั่งดูว่าบริษัทผลิตอาหารเนี่ยมันใช้ฮอร์โมนเยอะไหมใช้ยาฆ่าแมลงหรือเปล่า เราควบคุมไม่ได้เลย แล้วก็เรื่องของน้ำอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาดูว่าคลองประปา บริษัทผลิตน้ำขวด หรือว่าพวกโรงบำบัดน้ำของรัฐบาลเนี่ยมันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพไหม ประเด็นก็คือเราไม่มีทางรู้เลยครับว่าของ3อย่างเนี้ยวันนี้ที่เรากินที่เราบริโภคที่เราอยู่กับมันเนี่ยนะครับ มันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน อย่างน้อยอ่ะผมก็เลยคิดว่า ถ้าเรามีความมั่นคงทางน้ำดื่มให้กับตัวเองได้นะครับ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าบ้านเรามันไม่ได้มีเรากินน้ำคนเดียวนะครับ แล้วก็เราก็คงกินน้ำไปตลอดชีวิต ถ้าวันนี้เราซื้อน้ำกินราคา10 บาท ถัดจากนี้ไป1ปีอย่างเงี้ยเราอาจจะเสียค่าน้ำให้กับตรงนี้ประมาณ1ล้านบาทสมมตินะครับ สมมติเราต้องเสียค่าน้ำตัวนี้1ล้านบาท แต่หมายความว่าถ้าวันนี้เราลงทุนกับเครื่องกรองน้ำสักเครื่องหนึ่งในราคา 30,000 บาทแหละผมให้ 30,000 บาทถ้วนๆเลยซื้อราคาเต็มด้วย หลังจากที่เราจ่าย 30,000 บาทนี้ไปเนี่ยหมายความว่าตลอด1ปีที่เราใช้น้ำจากนี้เป็นต้นไปอ่ะน้ำที่เราใช้อ่ะจะมีราคา ที่ลดลงมาจากน้ำที่เราซื้อเป็นขวดเนี่ยนะครับถึง20เท่าเลยนะ นี่คือมูลค่าของปีแรกที่เราใช้เครื่องกรองน้ำนะครับ แล้วมูลค่าของปีที่2ปีที่3ปีที่4อีกล่ะ เราก็คงจะกินน้ำไปตลอดชีวิตใช่ไหมครับเราคงไม่ได้แบบกินน้ำเฉพาะปีนี้ปีเดียว เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เห็นความคุ้มค่าของการซื้อเครื่องกรองน้ำมากนะครับแล้วก็ สำหรับทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับลองถามถึงความมั่นคงใน น้ำอากาศอาหารที่คุณใช้อยู่จนวันจากวันนี้นะครับไปจนถึงอนาคตของคุณว่าวันนี้คุณควบคุมมันได้แค่ไหนนะครับแล้วก็ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่มีความมั่นคงเลยอยากจะมีความมั่นคงในน้ำในอากาศในอาหารนะครับก็ลองปรึกษานักธุรกิจ Amway ที่อยู่ใกล้ๆท่านก็ได้นะครับเขาน่าจะให้คำตอบได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ตอบโจทย์การบ้านแล้วนะครับเขาให้เวลามาประมาณสัก 5-10 นาทีนะครับเราไปยาวกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับไว้ถ้าโอกาสหน้ามีการสั่งการบ้านมาอีกนะครับเราอาจจะเจอคลิปที่นอกเหนือจากคลิปวิชาการอีกนะครับก็ ไว้ ถ้ายังไงก็ชอบคลิป Country Country แบบนี้นะครับ ก็กด Subscribe กด Follow กันไว้ได้นะครับโอกาสหน้าเราจะเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับคลิปนี้